สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ปี 2568 ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 มกราคม ปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนู หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคม โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะสำหรับโชคชะตาวาสนาของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมนี้สำหรับสิ่งที่แม่หมอมองว่าจะโดดเด่นจะหนุนดวงชะตานะคะ ให้คุณนั้นจะเป็นผู้ที่มีโชคดี จะดวงเฮงดวงปังถึง2เด้ง2ต่อเนาะในเดือนมกราคมนี้ ก็จะเป็นดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ได้มาโดยง่าย ก็ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคมเนาะคือสิ้นปีต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันที่ 27 มกราคมค่ะชาวธนู ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีกุม จะโคจรเป็นสามแก่ลัคนา มีมาตรฐานที่เรียกว่าปทุมเกณฑ์ นอกจากนี้นะคะ ดาวศุกร์ก็ยังโคจรเป็นอุจจาวิลาสในคราวเดียวกันด้วยนะคะอุจจาวิลาสราชาโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อ ต้องหาก็มาเอง ก็แปลว่าชาวลัคนาราศีธนูทั้งหลายนะคะ คุณกำลังจะได้รับโชคดีๆ จากดาวศุกร์ถึง2เด้ง2ต่อนั่นเองค่ะซึ่งในเด้งแรกนะคะ ในประเด็นแรกก็คือด้วยมาตรฐานความเป็นปทุมเกณฑ์ของดวงดาว จะส่งผลให้เกือบตลอดมกราคมนี้ ตัวของเจ้าชะตานะคะ จะมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยม จนส่งผลให้ผู้คนทั้งหลายนะคะ ที่ลายล้อมตัวคุณนั้น จะให้ความเมตตา ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ และผลักดันให้คุณนะคะ จะได้รับโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตหากคุณติดขัดเดือดร้อนอย่างไรนะคะ ระยะนี้ก็หากไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณก็จะได้รับการแก้ไข จนสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคที่มีไปได้ค่ะส่วนในเด้งที่2ประเด็นที่2ก็คือด้วยมาตรฐานความเป็นอุจจาวิลาสของดาวศุกร์ส่งผลให้ในระยะนี้เนาะชาวธนูคุณมีเกณฑ์จะถูกหวยจะรวยโชคกับเขาบ้างแล้วค่ะเรียกว่ากำลังจะดวงดีต้อนรับปีใหม่ปี 2568 เอาละค่ะนี่ก็จะเป็นโชคลาภโอกาสดีๆนะคะที่ชาวธนูกำลังจะได้รับจากดาวศุกร์นะคะทีนี้ค่ะในเดือนมกราคมนั้นก็จะมีดาว2ดวงนะคะที่ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณก็คือคู่ดาวอาทิตย์และดาวพุธสำหรับดวงดาวคู่นี้ก็จะหนุนโอกาสเนาะให้ชาวธนูจะมีความสำเร็จความสมหวังมากขึ้นทั้งในประเด็นของการทำงานและก็ความรักความสัมพันธ์ซึ่งในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมเนาะชาวธนูถือว่าชีวิตของคุณจะมีบรรยากาศที่คึกคักมากเป็นพิเศษนะคะจะได้พบปะพบเจอกับผู้คนมากขึ้นและสิ่งเหล่านี้นะคะมันก็จะส่งผลต่อสภาพจิตใจส่งผลต่อทัศนคติของคุณเอาล่ะแม่หมอมองว่าอย่างน้อยนะคะพอดาวพุธย้ายออกจากวินาศเข้ามาทับลัคนาก็จะทำให้ตัวของคุณจะไม่ต้องทนอมความทุกข์อมความเศร้าเหมือนกับช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะดาวพุธที่ทับลัคก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่พูดเก่งพูดมากดูอารมณ์ดีมากขึ้นนะคะในสายตาของผู้คนรอบข้างรอบตัวนะคะ ดวงการงานในที่สุดแล้วค่ะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวธนูก็ได้โคจรหลุดพ้นจากตำแหน่งวินาศในวันที่2มกราคมนะคะจึงส่งผลให้ข้อติดขัดในงานนะคะหรือว่าบรรยากาศที่มันดูแย่ก่อนหน้านี้สถานการณ์ทางการงานของคุณจะดูคลี่คลายผ่อนคลายมากขึ้นและเมื่อดาวพุธได้ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดนั้นก็ย่อมจะส่งผลให้บรรยากาศรอบตัวนะคะจะดูคึกคักจะดูสนุกสนานจะมีนู่นมีนี่มาให้คุณทำอยู่ตลอดเวลายิ่งใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับการเจรจางานประชาสัมพันธ์งานเซลล์งานขายงานนายหน้านะคะเจ้าของธุรกิจช่วงนี้คุณจะมีความโดดเด่นนะคะยอดการค้าก็จะดีกว่าเป้าที่ตั้งเอาไว้หรือว่าใครนะคะกำลังสมัครงานอยากจะหางานใหม่อย่างไรดาวการงานทับลักแบบนี้ก็ถือว่าคุณมีเกณฑ์จะได้งานอย่างที่หวังนะคะแม้กระทั่งในท่านที่ทำงานประจำนะคะหลังจากที่ถูกหลงลืมมานานนะคะไม่มีคนสนใจคุณสักเท่าไหร่นะคะแต่เมื่อดาวพุธได้ย้ายราศีก็จะส่งผลให้นะคะผู้ใหญ่เจ้านายจะเริ่มมองเห็นถึงคุณค่าจะเห็นถึงความตั้งใจในการทำงานของชาวธนูนะคะซึ่งตรงนี้มันก็จะส่งผลที่ดีนะคะต่อความก้าวหน้าของคุณในอนาคตนะคะ ดวงการเงินแม่หมอต้องบอกล่วงหน้าก่อนเลยค่ะชาวธนูว่ามกราคมนี้แทบจะไม่มีใครที่ดวงการเงินมีความโดดเด่นเฮงปังได้เท่ากับคุณอีกแล้วค่ะเนื่องจากคุณนั้นเป็นลัคนาราศีที่มีเกณฑ์จะได้รับลาภผลจากดาวศุกร์ถึง2เด้ง2ต่ออย่างที่แม่หมอก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะในช่วงต้นคลิปแต่ทีนี้ค่ะสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือดาวศุกร์จะโคจรเข้าคู่กับดาวเสาร์ดาวการเงินของคุณดังนั้นต่อให้ใครนะคะที่พื้นดวงเดิมไม่ค่อยดีแม่หมอมองว่าคุณจะมีส่วนได้โชคในรอบนี้เข้ามาบ้างนะคะแต่คุณจะได้มากได้น้อยแค่ไหนก็อาจจะต้องดูความสามารถของเราเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะไม่ใช่ว่าพอหมอดูบอกว่าเราดวงดีนะคะก็มานั่งรอโชครอลาภรอโอกาสในบ้านไม่ออกไปทำงานไม่ออกไปหาเงินอันนั้นมันก็จะโลกสวยเกินไปนะคะเอาเป็นว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะก็เป็นตัวแทนของโชคลาภความสำเร็จเมื่อโคจรเป็นทั้งปทุมเกณฑ์นะคะเป็นทั้งอุจจาวิลาสจึงหนุนส่งโอกาสที่ดีทางการเงินให้กับเจ้าชะตาคนที่ทำมาค้าขายเจ้าของธุรกิจนะคะก็จะต้องขยันเปิดร้านนะคะหาลูกค้านะคะเพราะว่าจะเป็นช่วงที่คุณนั้นกำลังจะได้กอบโกยรายได้ผลกำไรส่วนในท่านที่ทำงานออฟฟิศรับราชการนะคะนอกจากรายได้จากเงินเดือนประจำแล้วช่วงนี้คุณยังมีเกณฑ์จะมีรายได้เสริมรายได้พิเศษเข้ามาไม่ว่าจะมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะจะได้เงินปันผลจากการลงทุนได้เงินคืนภาษีเป็นไปได้นะคะว่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเมตตาให้เงินให้ทรัพย์ให้ของมีค่ากับคุณก็ได้และหลายคนนะคะเนื่องจากดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนของความรักด้วยนะคะแปลว่าคุณกำลังจะได้เงินได้ทรัพย์จากความรักความเสน่หาจึงนับว่ามกราคมนะคะจะเป็นจังหวะดีเป็นนาทีทองที่ชาวธนูทั้งหลายจะได้รับทรัพย์รับโชคกันแบบเต็มๆนะคะ ดวงความรักก็ด้วยมาตรฐานความเป็นปทุมเกณฑ์ของดาวศุกร์ที่โยกหน้าลัคนาเกิดจะเป็นสิ่งที่หนุนนำให้ชาวธนูนี่ละค่ะมกราคมจะเป็นคนที่ทั้งหล่อทั้งสวยทั้งดูดีและก็ร่ำรวยมากกว่าใครนอกจากดาวศุกร์จะอยู่ในมุมที่ดีแล้วนะคะดาวพุธดาวคู่ครองนั้นก็ได้ย้ายออกจากความเป็นวินาศย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดจึงส่งผลให้ดวงความรักของคุณอยู่ในจุดที่มีความโดดเด่นนะคะคนที่โสดนะคะถือว่าคุณจะมีเสน่ห์กับผู้คนรอบข้างนะคะหลายคนก็มีโอกาสจะได้พบความรักแบบกระทันหันและความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะจะมาแบบรวดเร็วไม่ทันตั้งตัวก็ได้สำหรับคนมีคู่มีแฟนนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะคะเพราะว่ากลายเป็นว่าแฟนคุณนะคะจะตามติดคุณหนักมากนะคะไปไหนก็จะไปด้วยนะคะไม่อยากให้คลาดสายตา ดังนั้นก็จะต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ดันดูดีมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ก็จะทำให้แฟนนั้นอาจจะมีความระแวงสงสัยจะขี้หึงขี้หวงคอยตามติดนะคะ จนชาวธนูนั้นอาจจะเกิดความรำคาญใจอยู่บ่อยๆนะคะ ดวงสุขภาพหลักๆในช่วงนี้นะคะ ชาวธนูต้องบอกเลยค่ะว่าอาจจะเป็นประเด็นที่คุณนั้นจะถูกหมั่นไส้จะถูกอิจฉานะคะ เพราะว่าคุณดูมีความสุขเกินหน้าเกินตาคนอื่นนะคะ และก็ศัตรูโดยส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนเป็นคนที่คุณรู้จักดีนี่ละค่ะ เอาล่ะชาวธนูคะ สิ่งที่คุณต้องระวังในช่วงมกราคมนี้แปลว่าคุณจะถูกนินทาหรือมักจะถูกเอาไปพูดถึงในทางเสียหายอยู่บ่อยๆอะไรแบบนี้เนาะและก็การที่คุณมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดก็อาจจะส่งผลให้บางครั้งบางทีตัวของชาวธนูเองก็จะกลายเป็นคนที่ใจร้อนจะอารมณ์เสียได้ง่ายมันก็อาจจะทำให้ตัวเรานะคะเวลาเห็นอะไรที่ไม่ถูกใจก็อาจจะพูดจาไม่ดีพูดตรงพูดแรงเกินไปนอกจากคนจะหมั่นไส้เราแล้วนะคะก็อาจจะลุกลามกลายเป็นปัญหาทำให้เกิดการมีปากเสียงหรือว่าทะเลาะกันได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมปี 2568 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดเนาะที่คุณใจดีกว่านั้นจะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ